พอเลยค่ะ ทิพคี พี่ยอมรับเลยว่าเธอมีโอกาสที่จะเอาชีวิตพี่ตั้งหลายครั้ง ทำไมเธอไม่ฆ่าพี่อ่ะ <laughs> ก็หล่อๆอย่างนี้ฆ่าก็เสียดายสิเอาไว้ดูเล่นไม่ดีกว่าเหรอ เธอคิดถูกแล้ว นะฉะนั้นทิพคีแสดงว่าเธอตกลงปลงใจที่จะเดินทางไปยังนครกำแพงทอง พี่กราบทูลเด็ดพ่อเด็ดแม่แน่นอน พี่ไม่คิดผิดคำมั่นสัญญาพี่ไม่มีคนรัก ใช่พี่ยังไม่มีใครที่ไหนเลยเธอเป็นรักครั้งแรกของพี่นะ ตกลงนะจ๊ะค่ะ แต่ว่า พี่จะกลับ ไปสำนัก ใจพี่ยอดทองแล้วก็พี่แก้วเดี๋ยวไปกราบ หลวงพ่อ บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้ที่บัคีมีคนรักแล้ว ดีแล้วล่ะ นะ เดี๋ยวพี่จะให้พี่นุ้ยกับพี่เท่งเขาจัดการ นะเอานุ้ยเท่งมาทางนี้ พี่หนูนุ้ย คนน้อยไอ้นุ้ยให้เท่ง แต่ว่าเราดอกไม้ไร ปลิว น้อยเป็นเปลือกน้อง จิบอาเกียบ หนุ่ยคะ ฉันตกลงปลงใจแล้วที่จะไปเข้าวังนะ แต่ว่าหนุ่ยตอนนี้ ฉันเข้าวังครั้งนี้ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเจออะไรบ้าง ฉันยอมรับ น้องมีความสามารถในการต่อสู้กับเปลี่ยนเหลววาดเรียวเหลือเกิน องค์ชายเปรียงปรำดังไล่ที แต่น้องไม่คิดที่จะทำลาย ฝ่ายชายไม่หรอกค่ะนุ้ย ก็ฉันรักเขานี่ อันน้องรักแล้วนั้น รักแล้วสิ ไอ้ย่า น้องรักกับองค์ชายที่นรินทร์เนี่ยตึงพร้อมที่จะไปกับพระองค์ ก็นั่นแหละนุ้ย ฉันรักองค์ชายทีนี้นุ้ยอ่ะ นุ้ยรักองค์ชายศรีนรินทร์ไหม ไม่รักเรือกับเจ้านายพี่ดีแล้วค่ะนุ้ย ในเมื่อฉันรักเจ้านายของนุ้ยฉันก็รักนุ้ยด้วยอ่ะ อ๋อขอบใจน้องนะ ค่ะแต่นี่คนเรารักกันชอบกันมีอะไรก็พูดคุยกันอย่างเปิดอกเลยนะนุ้ย พูดง่ายๆว่าคนเรารักกันชอบกันก็ไม่ควรที่จะมีความลับต่อกันจริงไหมนุ้ยจริงครับ คนเราถ้ารักกันแล้วมันต้องซื่อสัตย์ต่อกัน มีอะไรก็ต้องพูดกันด้วยความสัตย์จริง แหมนุ้ยพูดถูกใจฉันเลยตรงกับความรู้สึก เพียนนุ้ย ครับ ฉันก็ถามนุ้ยจริงๆนะคุณชายนุ้ยพูดความจริงนะนุ้ยนะ ว่าองค์ชายศรีนรินทร์เนี่ยก็มีแฟนก็มีคนรักก็มีภรรยาหรือเปล่านุ้ย คือ นั่นแหละ องค์ชายนี่ไม่มีครับ เท่าที่ผมทราบมันก็คือไม่มีคนรัก นะ ก็เหมือนที่องค์ชายบอกกับน้อง ทิพย์อัคคีเลยครับ แต่ว่านุ้ยรู้ไหม ผู้ชายเดี๋ยวนี้มันเชื่อกันยากนะนุ้ย ไอ้น้องทิพย์อัคคีไม่ถามแกเลย ฉันไม่กล้าถาม ถามก็แกไม่มีบอกหรอก ผู้ชายย่อมที่จะปิดความลับ แต่ว่าคนเราเนี่ย ถ้านุ้ยรักฉัน นุ้ยหวังดีต่อฉัน นุ้ยก็ต้องไม่มีความลับต่อฉัน จริงไหมนุ้ย จริงครับ นุ้ยคะ ฉันรักองค์ชายมาก รักนุ้ยมากด้วย แต่ตัวฉันเองเนี่ยรักใครมาก เวลารักมาก เวลาเกลียด ฉันก็เกลียดมากนะคะนุ้ย ทีนี้เวลาฉันเกลียดนี่ ฉันมักจะหักห้ามใจตัวเองไม่ได้อะ นุ้ยเห็นไหม ฉันถือพระขรรค์อยู่ตลอดเวลา ฉันรักก็รัก แต่ถ้าฉันโกรธ ฉันเกลียด ฉันสามารถที่จะฆ่าได้ทุกเวลา เชือดคอเลือดออกได้ทุกเวลาเลยนุ้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดนะ ผู้หญิงเรานี่ก็คือผู้ชายที่โกหกนุ้ย องค์ชายก็มีแฟนแล้วยังอะนุ้ย คือมันก็แบบว่ายังไงนะคะนุ้ย คือยังไงนุ้ย องค์ชายก็มีคนรักหรือยัง คนรัก มีแล้วยังคะนุ้ย นุ้ยบอกความจริงนะคะนุ้ย แต่นุ้ยไม่บอกความจริง ฉันรู้ทีหลังตายแน่เลยนุ้ย แม่งกูถ้าบอกก็ตาย องค์ชายเชือดคอ ถ้าไม่บอกแกรู้ทีหลัง โอ้ แล้วนี่มึงกลัวกู มึงหลบมือเต็มมือนะ ตายนั่งขึ้นนั่งลง คือองค์ชายแกมีคนรักแล้วแหละครับ นั่นน่ะสินุ้ย คนเรามันต้องอย่างนั้น รักกันชอบกันก็ไม่ต้องปกปิด ไม่ต้องมีความลับ คนรักขององค์ชายคือใครอะนุ้ย คนรักขององค์ชายก็คือน้องทิพย์อัคคีนี่แหละครับ โอ้ ขอบใจมากนุ้ย ว่างไปกู พี่ทอง พี่แก้วมาทางนี้ อยากจะมีคนหลายใจ ผิดที่ใจของเรา ผิดที่รักเขาเอง ฉันยอมหลายใจเพราะรักเธอ สุดที่รักของพี่ สุดที่รัก อ๋อ Oh my God อุ้ย ขอพี่หอมหน่อยนะ โอ้ โอ้ yeah yeah Oh my God โอ้ โอ้ แม่ง โอ้เย่ โอ้เย่ เบาๆ หน่อย โอ้ แม่ง โอ้ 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 เย็ดแม่เย็ดแตงกี้ไม่มีบอกคุณนายเตงนะโอ้ใจ เต้งจมจมลำจมจมลำอย่างนี้ เต้ง โน้มนี่ไม่โดนเหลือเดือดน้องย่อยกองด้วยไม่ได้ ไอ้จ้ะ แม่มปรำปรำในแกงปลอมควายนู่มึง โอ้ยจริงเลยดอกกุหลาบมันร้อยก็หมดจะปานจะเม็ด โอ้ งัวเมียก็ไม่รุดมามั่งนะน้ำเนื้องัวแล้วมันก็ เก่ง ไอ้ต้องมาไอ้ต้องไอ้ต้องไอ้ต้อง จัดแอดมาให้จัดกูลาบแล้วไปต้อง มานี่ เรียกทำไรเขากำลังมีความสุข ความสุขแม่มึงนะ อะไร อะไรแกว นี่มันเรื่อยนะ นู่นน้องติดมากี้ไปหัวก้าวว่างแล้วตึงใจเรารับวัดไปบอกอาจารย์ว่าไม่ต้องคอย แกพบคนรักแล้วอ้าว เราก็มีคนรักนี่ว่า ไอ้ไร นั่นเป็นเพื่อน ปัดเปลือมึงตกลงได้แต่งไหมไอ้นู่ ไม่มันแทงเราไม่ใช่เราแทงมัน มันแทงเรา น่ะมันเร็วน้อย เดี๋ยวเจ้ามึงจู้กริด เราชู้กริดแล้วแต่ว่ามันมีปืนเนาะ ใจเป๋า ฮะ คือเราชู้กริดแต่มันมีปืนเข้าใจไหม เราอย่าแตกแหมอย่าใจเหรอ ไม่ละกูกว่าป้าโอมเคยมาไอ้มาตีกันตกลงเปือนเหยียบพล นายแกงมึง ไปรับวัด ไปก็ไปสู้เราไม่ไปแล้วเราไปกับพี่ทองเนาะ นี่พี่ทองน้อย พี่ทองกับเราเลย แต่แกดูที่หนึ่งกับแกก็น่ารักเหมือนกันแหละ อย่าให้แก เฮ้ย เราไม่ใช่เราไล่ใจเราแต่ถ้าว่าแก้วนั้นเราอีนุ่ย น้ำปั่นเปลือย ทอง ทอง ขา นี่กูนี่ รู้แล้วแล้วไปเป็นแก้วแต่ว่า ลอยไล่ปีเทงไปก็ไม่ล่า โอ้ เราผัดเพื่อน นี่เหลือตังวัน <laughs> หน่วยไร เสียวตูดจริงๆเลยเรา ไอ้เท่ง อะไร นุ้ย ร้อย ว่าป้าหน้าได้เมียไปแก่แล้วกู งอเราพี่จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ พี่จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ตัวพี่ชายจะไม่ยัง ออกไปข้างใน แม้สูญดินสิ้นฟ้าสุลาเลยจะอยู่เคียงข้างสามวัย ไม่คลาดไม่คลา หากชาตินี้ชีวีพี่ตายจากไม่ขอพรากตามใยไปชาติหน้า เกิดชาติใหม่หากใหญ่เป็นสักกุณาตัวพี่ยา จะเป็นการปรึกษาให้นารี น้องเกิดเป็นมัจฉาน้องนาพี่มาแหวกว่าย ตัวพี่ชายเป็นสายชลเย็นสนิทได้ที แม้เนื้อเย็นเกิดมาเป็นมวลมาลี ขอให้ตัวพี่เป็นภุมรินทร์บินมาเชย เป็นรักซ้อนสามสาวสาวไม่รู้ เป็นรักซ้อนสามสาวสาวไม่รู้ มาเป็นชู้กับผู้ชายเสียแล้วที่สายดงนะ ต้องกินน้ำใต้ศอกชอกช้ำอุรา ตั้งหน่อนารากับอัคคีไว้ที่พะเนิน ไว้ที่พะเนิน พี่น้องประชาชน ในนครกำแพงทองและนครกาลวีป ได้มีงานมงคลครั้งยิ่งใหญ่ โดยที่ไม่มีใครร่วงรู้ไปเลยสักนิดว่าบุคคลผู้นี้คือใคร รู้กันแต่เพียงในนามว่านี้คือฟ้าชายศรีนรินทร์โอรสแห่งนครกำแพงทอง ก็ได้มาร่วมรักมาร่วมหออยู่กินกันกับดาลาธิดาพระเจ้ากรุงกาลวัตจนกระทั่งมีสักขีพยานรัก และมีชื่อว่าสินพาโล แล้วก็ตั้งตนเป็นใหญ่สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองในนครกาลวีป ทีนี้เรื่องเป็นยังไงติดตามสารนิยายต่อมาครับ งอนับแต่มาลิน มามีอำนาจ นับแต่มันพาลีมีมามีอำนาจมาครองราชครองรักสมัครสมาน กับดาลาผู้อาภัพมารับรักกับมัน จนมีพยานรัก ได้ลูกที่ผูกพัน เจริญวันจันนาซาหน่วยนามามีเหมือนใคร เจริญวันจันทรามาไม่เหมือนใครในอาณาจักรพระไพปักใครบิดาวิชากายัน นี่ลูกของพ่อสินพาโลหวัดดีครับคุณพ่อ วันนี้พ่อมีเรื่องธุระสำคัญที่จะพูดกับลูก ลูกพ่อนี่โตวันโตคืนยิ่งโตหน้าตาก็ละไม้คล้ายพ่อกับทุกวัน ใช่ฮะแต่ว่าผมดีกว่าพ่อนิดหน่อย ดีกว่ายังไงเหรอ ผมหล่อกว่าพ่อเรื่องนั้นพ่อรู้หวัดดีครับคุณแม่ โธ่เอ้ยพี่ศรีนรินทร์ก็ บอกแล้วลูกเราแม้จะหน้าตาไม่เหมือนคนอื่นเขา แต่การที่พี่พูดแบบนี้เหมือนกับเป็นการ ซ้ำเติมลูก นะไม่เป็นไรหรอก สินปโลลูกของแม่ยังไงเธอก็เลือดในอกของแม่นะลูกนะ เธอจะหน้าตาเป็นยังไงไม่มีความสำคัญหรอก รู้แต่เพียงว่าแม่รักเธอประดุจดังแก้วตาดวงใจเลยลูก นี่วันนี้แต่งเนื้อแต่งตัวเอาอาวุธไปไหนอะลูก ไม่ทราบเด็ดพ่อเนี่ย เด็ดพ่อรู้ว่าเราจะเข้าป่าล่าสัตว์กันอีกแล้ว วันก่อนไปเข้าป่าล่าสัตว์จน พระเจ้าตาตกหน้าผาตายโหงโค้งงอไปเลย อย่าไปต้องพูดลูกนะเรื่องนี้เก็บไว้ มันเป็นอุบัติเหตุ ทีนี้วันนี้นี่พ่อ เห็นว่าสินพาโลลูกของพ่อนี่เติบโตขึ้นมาทุกวันต่อไปเธอจะต้องไปเป็นผู้ปกครองในนครกำแพงทอง ตอนนี้เสด็จปู่เสด็จย่าชราภาพมากแล้ว นครกำแพงทองพ่อจะให้เธอมอบหมายเป็นผู้ปกครองส่วนพี่ปกครองที่นครกาลวีป เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะเป็นผู้นำคนเนี่ยลูกจะต้องไปศึกษาวิชาความรู้ศึกษาวิชาความรู้ที่ไหนอะพ่อ ศึกษาความรู้ที่สำนักของครู ซึ่งเป็นอาจารย์ของพ่อเลย สำนักที่เป็นอาจารย์ของพ่อ โรงเรียนวัดธรรมารามหรือเปล่าไม่ใช่ ลูกจะต้องศึกษาวิชาความรู้ที่สำนักฤาษีนกเข็ดอยู่ไกลโพ้นนะ ไปรายงานตัวกับท่านอาจารย์บอกว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร แล้วท่านฤาษีนกเข็ดใช้ความเมตตาลูก และที่นั่นมีครูสุภาพสตรีผู้หนึ่งชื่อว่า กรีจำปาลูกเอ้ยลูกจะต้องให้ความเคารพเชื่อฟังเขานะ ได้ฮะแม่ผมจะได้เข้าโรงเรียนนะ โถลูกเอ้ยกลางดงกลางป่ามันอันตราย ไปคนเดียวแบบนี้มันนี่ดาราไม่ควรที่จะสอนลูกอย่างนั้นเป็นคนอ่อนแอ ครับพ่อผมจะไปวันนี้รีบร้อน จะไปเรียนวิชาความรู้แล้วกลับมาปกครองนครกำแพงทองผมลาก่อนพ่อลาก่อนแม่ ดูสิ พี่ปล่อยลูกไปตามลำพังแบบนี้เธอจะไปสนใจอะไรเล่า ดารา ลูกเราก็โตแล้วแล้วไม่มีใคร มีพละกำลัง เนี่ยพี่จะถามอะไรเธอสักอย่างดารา ถามอะไรเลยคะเธอรักพี่ไหม โถ่เอ้ยพี่เอาคำถามบ้าๆมาพูดไม่รักพี่เลยจะดารารักใครล่ะ รักพี่ก็มานี้ทำไม ลูกไม่อยู่เราอยู่กันแค่สองคนเนี่ยนะมาทำอะไรสนุกสนุกไม่ดีกว่าหรือจะบ้าที่จริงไงอ่ะ ดูสิ ไปกินอะไรก็มาอีกอะ ทำเป็นหนุ่มไฟแรงเหมือนหนังเถื่อนไปได้ แม่ เธอนั้นสวย จนพี่อดใจไว้ไม่ไหว พี่ไม่รู้เวล่ำเวลาได้ยังไงอ่ะจะเวล่ำเวลาแค่ไหนเรา ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะผัวเมียก็ต้องอยู่ด้วยกัน ไม่ภูมิใจเหรอ ผัวเป็นชายชาตรีอกสามศอก มีเรี่ยวมีแรง มีพละกำลัง กลางวันได้กลางคืนดีแบบนี้ไม่เอาเหรอ หลายคนก็เที่ยวหายาบำรุงกินนะ แต่พี่ไม่ต้องอะ จะบ้าหรือยังไง พี่ก็ปล่อยสิ ไม่ปล่อยหรอก โถ่เอ้ย เดี๋ยวใครมาเห็นก็อายเขา ใครมันจะมาเห็น ฮะ เราไม่ต้องกินยูกกินยา ไม่ต้องไปหายงหายา ดูหนังเถื่อนที่หน้าตาเปล่งปลั่งแดงแปรบอย่างนั้น เขากระชุ่มกระชวย เขาอยู่ท่ามกลางแวดล้อมคนสวยคนงาม พี่ก็เหมือนกัน พี่มีเมียสวยๆ อย่างนี้ ใช่ไหม ใครๆ เขาก็อิจฉาพี่ทั้งนั้นน่ะ นี่พี่ศรีนรินทร์ทะลึ่งใหญ่แล้ว ไม่ได้ทะลึ่งหรอก ปล่อยสิ ไม่หรอก พี่ไม่ปล่อยหรอก น่าสงสารดารา มาผิดสามี น่าสงสารดาราที่มาผิดสามี บุตรอสุรี ลาบิดาจากอาณาจักร สืบสำนักบิดธุดงค์กระดงนา โลกหมุนวนคนหมุนไวหลายเพลา มาพบหน้าศรีนรินทร์ที่ถิ่นพะเนิน มาพบหน้าศรีนรินทร์ อ้าวพ่อ สวัสดีคุณพ่อ เอ๊ะ พ่อไหนอะ มาพบหน้าบิดารัก